รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเมาแซบเวอร์
ข่าวเมาแซบเวอร์
ค่ะ อยากจะถามคุณโบกับคุณ เหมียวนะคะว่าไปเสียภาษีกันมาหรือยัง
เสียแล้วค่ะ
ยังเลยค่ะ
คุณเหมียวคะเอ๊ะทำไม
ยังเลยค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เหรอคะ
ก็ทางชีวิตนี้ยังไม่เคยเสียภาษีเองเลยนะคะ
อ๋อแล้วใครเสียให้คุณเหมียวคะเนี่ย
อ๋อ
คุณแม่ค่ะ คุณแม่
อ๋อค่ะ
เป็นคนจัดการทุกอย่างค่ะ
ค่ะ ก็ด้านนางเอกนะคะ ดาราดังอย่างสาวพลอยนี้นะคะนำทีมดาราดังเข้าร่วมการสัมมนาการเสียภาษีของนักแสดงสาธารณะ หลังจากที่มีข่าวการเลี่ยงภาษีมา ด้านนายสาธิต รังคสิริ อธิบดีกรมสรรพากร จับอบรมสัมมนาเรื่องการเสียภาษีอากรของนักแสดงสาธารณะ
อืม
มีดาราและพิธีกร ผู้จัดละครแล้วก็ผู้ผลิตรายการมามากมายเลยนะคะ ที่มาร่วมฟังสัมมนานี้
ค่ะ
อย่างเช่นพลอยเชอร์มานบุญยศิริ เบนซ์พรชิตาณสงขลาโกติอารามบอย แล้วก็ปุ๊กลุกฝนทิวัชระตระกูลด้วยนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะว่าแต่คุณโบนี่ไม่ไปร่วมฟังสัมมนากับเขาบ้างเหรอคะเนี่ย
อันนี้ซุปตาเขาไปกันดีกว่านะคะ
อ๋ออย่างนั้นเลยนะคะ
อ๋อ ของเรามันซุปอะไรคะ ซุปอะไรคะ
ซุปข้าวโพด <laughs> ซุปข้าวโพดนะคะ
ซุปข้าวโพด ค่ะ
<laughs> โอเคนะคะ เนี่ยเขาไปฟังกันมาโดยใช้เวลานี่2 ชั่วโมงเลยนะคะเนี่ย แต่เบื้องต้นนี่ทราบมาแล้วนะคะว่านางเอกสาวเนี่ยกล่าวขอโทษอธิบดีกรมสรรพากรเรียบร้อยแล้ว เรื่องที่ตกเป็นข่าว
อืม
โดยนายสาธิตกล่าวแนะนำการชำระภาษีที่ถูกต้อง ตามกฎหมายให้นางเอกสาวเนี่ยรับทราบด้วยนะคะ
อ๋อ
มาถึงข่าวต่อไปกันเลยดีกว่า
ค่ะ
สำหรับนักร้องสาวลูกทุ่งเสียงดี ไม่ทราบว่าคุณต้าคุณเหมียวนี่รู้จักกันหรือเปล่านะคะ
ใครคะ
รู้จักสิคะ
น้องเปาวลีคะ
ใครคะ อ๋อ น้องเปาที่เสียงเล็กๆ
อ๋อ
เนอเนออ่า
อ่านั่นแหละที่เล่นละครกับคุณป๋อด้วย
เรื่องอะไรคะ
อืม
ที่เกี่ยวกับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ไงคะ
อ๋อ หนังใหญ่หนังใหญ่ใช่ไหม
ใช่
อืม
ถือว่าเล่นดีนะเสียงดีด้วย
ไปดูกันมายังไปดูกันมายัง
ยังเลยค่ะไม่มีโอกาสได้ไปอะสิ
แล้วคุณตาคะ
ดูมาแล้วสิคะสนุกมากเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาถึงข่าวน้องปาวลีนะคะยิ้มยิ้มแก้มปิคว้ารางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ปีนี้คงต้องเป็นปีทองสำหรับสาวน้อยเลือดสุพรรณคนนี้จริงๆสำหรับปาวลีพรพิมลเฟื่องฟุ้ง
อืม
ศิลปินจากบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชน หลังจากที่เพิ่งคว้ารางวัลลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ ในโอกาสวันแม่แห่งชาติปี 2555 จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และเข้ารับพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จแทนพระองค์ในการประทานรางวัล ในวันที่ 12 สิงหาคม 2555 ที่ผ่านมา วันนี้น้องเปานะคะยังได้รับข่าวดีให้ยิ้มจนแก้มปิ ที่ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ และผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเยาวชน
อืม
เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติ ปี 2555 สาขาสื่อมวลชนเพื่อเด็กและเยาวชนที่ป้องกันปัญหาสังคม โดยสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็ก เยาวชนผู้ด้อยโอกาส คนพิการและผู้สูงอายุ
ค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้พิจารณาจากการเป็นผู้มีความประพฤติความสามารถนะคะ หรือสนับสนุนสร้างผลงานที่เกี่ยวกับการติดต่อถ่ายทอดข้อมูล ข่าวสาร สาระบันเทิง ค่านิยม
อืม
ทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจ เจตคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับเด็ก เยาวชนและครอบครัว โดยจะเข้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณ พร้อมเกียรติบัตรจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในวันที่ 20 กันยายน
อืม
2555 ซึ่งตรงกับวันเยาวชนแห่งชาติ
ค่ะ
สถานที่นะคะคือณอาคารกีฬาเวท 2 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ไทยญี่ปุ่นดินแดงกรุงเทพค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเปาด้วยนะคะ ที่ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ
ค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่เสียงน้องเขาก็ดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็สมควรแล้วที่ได้รับรางวัลนี้นั่นเองค่ะ ต่อไป จบจากข่าวดีๆอีกหนึ่งตัวอย่างแล้ว เรามาฟังข่าวสากลกันบ้างดีกว่า วันนี้คุณเหมียวจะ
ค่ะ
ค่ะ
มานำเสนออะไรคะเนี่ย
ก็เป็นไปไม่ได้ที่ใครจะไม่รู้จักเพลงกังนำสไตล์นั่นเองนะคะ
อ๋อ
กำลังดังเลยนะ
ใช่ก็ถ้าเป็นท่าควบม้าท่าอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ ยังไงคะยังไงคะ
ยังไงคะ
ค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้นะคะ
ก็ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ คือ ดังอะค่ะดังดังทั่วโลกถ้าเกิดใครมาจากคือว่าเชยมากเลยนะคะเชยจริงๆค่ะ
ค่ะ
ก็คือเขาคนนี้เนี่ย
อย่างเงี้ยคือดังงี้ต้องเต้นให้ดูสัก
คะ
step อะนะ
โอ๊ยไม่ไหวค่ะไม่ไหวไม่ไหวค่ะแค่ท่านี้ก็โอเคแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
ต้องเต้นได้นะคะเนี่ย ค่ะค่ะ
ค่ะ คือเขาคนนี้เนี่ยมีฉายาว่า ไซกังนัมสไตล์ค่ะ
อ๋อ
ไซกังนัมสไตล์เนี่ย รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญรางวัล 2012 MTV Video Music Award 5 กันยายนที่ผ่านมา เว็บไซต์ MTV Youth เปิดเผยว่าไซนักร้องดังจากเกาหลีใต้เนี่ย เตรียมปรากฏตัวขึ้นบนเวที ในงาน 2012 MTV Video Music Award ที่จะมีขึ้นในวันที่ 7 กันยายนนี้ณลาน LA Staples Center สหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ ด้านทีมงานเปิดเผยว่า 6 กันยายนเนี่ยที่ผ่านมาใจเดินทางเข้าร่วมงานครั้งนี้ หลังจากได้รับเชิญให้ทำหน้าที่ MTV VMA Presenter เขารู้สึกเป็นเกียรติมาก เพราะนี่เป็นครั้งแรกของชาวเกาหลีใต้เลยนะคะ โดยนอกจากใจจะได้เข้าร่วมงาน 2012 MTV Video Music Award แล้วเนี่ย
งานใหญ่ด้วยนะ
ใช่ใช่
MTV เนี่ย
แล้วเขายังเตรียมร่วมในการทอล์กโชว์ด้วย
โอ้ย
รายการใหญ่ก็ต้องมีการพูด
เก่ง
เริ่มดัง
คุยและทอล์กโชว์
จริงๆนะคะ
แล้ว
ด้วย ใช่ค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ย รายละเอียดยังไม่ระบุชัดอย่างแน่นอนนะคะ
อืม
ซึ่งงาน 2012 MTV Video Music Award เนี่ย เป็นงานประกาศผลรางวัลที่ได้คัดเลือก สุดยอดมิวสิกวิดีโอที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่ ถือว่าใหญ่เลยทีเดียวค่ะ
ก็แสดงความยินดีกับ ไทยด้วย
ค่ะ เมื่อปี 2005 ที่ผ่านมา เมื่อ 7 ปีที่แล้ว เรน ค่ะ
กิ๊ก
โอ้เล่น
ก็
กิ๊กดิฉัน
กิ๊กคุณโบเขา
นี่กิ๊กดิฉัน
ค่ะกิ๊กดิฉัน
กิ๊กเก่า
ต่างหากค่ะ
ไม่ต้องเถียงกันค่ะ คือทั้งสองคน
ไม่ได้นะไม่ได้แล้วอย่างนี้นะ
ให้ทั้งสองคนเลยค่ะ
ค่ะ
เคยได้รับเชิญให้เข้าร่วมในงานศิลปินระดับ VIP กันเลยทีเดียว
อืม
แต่ใจเนี่ย ถือเป็นศิลปินเกาหลีคนแรกนะคะ ที่ได้รับเชิญให้ร่วมงานในนามของผู้ประกาศและผู้เชิญรางวัลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วพบกันโอกาสหน้าในรายการข่าวเมาส์แซบเวอร์กันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่
ข่าวเมาส์แซ่บเวอร์ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ